หนังสือ Evolve Your Brain: The Science of Changing Your Mind ของดรโจ ดิสเพนซาตอนที่ หนึ่ง บทนำ คุณไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีตของคุณ มีผู้คนมากมายที่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไม่ได้ พวกเขาพยายามแล้ว แต่สุดท้ายก็มักจะกลับไปสู่นิสัยเดิม อารมณ์เดิม หรือความคิดแง่ลบเดิมๆ เหมือนชีวิตถูกขีดไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า นิสัยหรือกรรมเก่าที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ บางคนเชื่อว่าเป็นเพราะบุคลิกของฉันเป็นแบบนี้ บางคนโทษว่า ฉันเป็นแบบนี้เพราะครอบครัวหรืออดีต บางคนบอกว่า สมองฉันไม่ดีพอ ฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ดรโจมองต่างออกไป เขาบอกว่า สมองของคุณไม่ได้ถูกล็อกตั้งแต่เกิด มันคือสิ่งที่ฝึกได้และเปลี่ยนได้ เรื่องราวจริงที่เปลี่ยนความคิดเขาทั้งหมด ดรโจเคยเป็นหมอนักไคโรแพรกติก จนวันหนึ่ง เขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากอุบัติเหตุระหว่างแข่งขันไตรกีฬา กระดูกสันหลังหักถึง หก จุด แพทย์หลายคนแนะนำให้เขาผ่าตัดด่วน และใส่เหล็กพยุงกระดูกไว้ถาวร แต่เขาเลือกจะไม่ผ่าตัด และตั้งใจจะใช้จิตใจของตัวเองซ่อมแซมร่างกายแทน พลังของจินตนาการบวกสมาธิ ดรโจใช้เวลาในแต่ละวันไม่ใช่กับยา ไม่ใช่กับการรักษา แต่กับการจินตนาการอย่างตั้งใจว่า กระดูกแต่ละข้อค่อยๆประกอบเข้าที่ เขาทำสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยสมาธิที่มั่นคงทุกวัน ในช่วงแรกมันยากมาก เพราะจิตของเขายังฟุ้งยังไม่มั่นคง แต่เมื่อเริ่มควบคุมจิตให้นิ่งได้ ภาพในใจก็เริ่มชัดและมั่นคงมากขึ้น และเมื่อภาพในใจชัดมากพอ ร่างกายก็เริ่มตอบสนอง ผลลัพธ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้น สิบ สัปดาห์ผ่านไป ชายคนที่ควรจะเดินไม่ได้ ลุกขึ้นยืน เขาค่อยๆเดินได้ วิ่งได้ และกลับไปมีชีวิตตามปกติ โดยไม่ต้องผ่าตัดแม้แต่น้อย และนั่นคือจุดที่ดรโจหันมาอุทิศชีวิตให้กับการศึกษาว่า จิตใจของเราสามารถเปลี่ยนสมองได้อย่างไร และสมองที่เปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนชีวิตของเราทั้งหมดได้จริงหรือไม่ จากประสบการณ์จริง สู่ทฤษฎีเปลี่ยนสมองเปลี่ยนชีวิต เขาพบว่าสมองมนุษย์ไม่ใช่สิ่งคงที่ แต่มันมีคุณสมบัติที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ทุกครั้งคุณคิดสิ่งใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ หรือรู้สึกใหม่ สมองจะเริ่มเดินสายไฟใหม่ และเมื่อคุณทำซ้ำมากพอ สมองจะสร้างทางเดินประสาทใหม่ถาวร เปรียบเสมือนกับว่าคุณสร้างสมองใหม่ให้ตัวเองด้วยมือของคุณเอง